ศาสตราจารย์พิเศษ ดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกกล่าวว่า โครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพเพื่อเวชศาสตร์ครอบครัว ตอบสนองต่อระบบสุขภาพปฐมภูมิทั่วไทย 9 หมอนะคะ ซึ่งก็มีการดำเนินการ 10 ปีด้วยกันค่ะ คือช่วงระยะเวลาปี 2567 ถึง 2577 ค่ะ เพื่อผลิตแพทย์และสาขาอื่นๆ ด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข ผู้ช่วยสาธารณสุข ฉุกเฉินการแพทย์ แพทย์แผนไทย ในการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิของประเทศ ตามแนวคิดเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ รองรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่ารพสตทั่วประเทศ ซึ่งก็มีแผนที่จะผลิต 62,000 คนด้วยกันเป็นเวลา 10 ปี ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบค่ะ
ค่ะรวมทั้งโครงการผลิตแพทย์เพื่อพัฒนาสุขภาพประชาชนในระดับปฐมภูมิ เพื่อให้มีบุคลากรทางการแพทย์สำหรับไปปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีจำนวน 92 แห่งทั่วประเทศ ดังนั้นเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือการผลิตบัณฑิตจากชุมชน กลับไปปฏิบัติงานในระบบสุขภาพปฐมภูมิ ซึ่งได้แก่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีหรือสอน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตทั่วประเทศ หลักสูตรที่เปิดรับนะคะ ได้แก่แพทย์ พยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข ผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยสาธารณสุข ทันตแพทย์ เภสัชกร ฉุกเฉินการแพทย์ และแพทย์แผนไทย ไปฟังเสียงอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ
สำหรับวันนี้ที่มาก็เพื่อที่จะชี้แจง การรับสมัครของเราซึ่งจะมีเริ่มของ TCAS ในประมาณเดือนตุลาคม เนื่องจากสปชโมเดลของเราเนี่ย <coughs> ได้ดำเนินการเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เราได้ทำ MOU ในมัธยมทั่วประเทศกับสพมนะฮะ 2,380 แห่ง ของอบจก็ครบ แล้วก็โครงการพิเศษของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อชาวเขานะฮะ ซึ่งเราครบเพราะฉะนั้นโรงเรียนมัธยมก็จะเป็น member ของเราในการที่จะ เป็นตัวที่เราจะสร้างความเสมอภาค อย่างโรงเรียนแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เท่ากับโรงเรียนเตรียมอุดมเท่าโรงเรียนขอนแก่นให้เด็กทุกคนได้โควต้าเท่ากัน อันนี้เป็นโครงการแรกที่เราเมื่อ3 ปีเรียกว่าสปชสัญจรแต่นี่จะมีการชี้แจงการรับสมัครของ9หมอ ซึ่งในความพร้อมของเราตอนนี้7หมอเราพร้อม นะอีก2หมอที่เรายังไม่พร้อมคือเภสัชทันตะ แต่วันนี้ประเด็นเราต้องการชี้แจงเรื่อง คุณสมบัติการรับสมัคร แล้วก็ สิ่งที่เราต้องการก็คือการ recruit หรือการที่รับสมัครเนี่ยเราจะเน้นแต่ละจังหวัด นะให้แต่ละจังหวัด
อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารที่เข้าร่วมโครงการ ผู้บริหารจากเขตสุขภาพที่ 7 และ 8 ผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และอุดรธานี ได้ร่วมกันประชุมถึงนโยบายโครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพเพื่อเวชศาสตร์ครอบครัว ตอบสนองต่อระบบสุขภาพปฐมภูมิทั่วไทย 9 หมอค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ต่อไปจะมีคุณหมอนะคะประจำอยู่ที่รพสต.หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั่วประเทศเลยค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ ประชาชนในตำบลก็จะได้อุ่นใจด้วย
ค่ะ เพราะว่าปกติเวลาเราจะไปหาคุณหมอกรณีเจ็บป่วยนะคะก็จะต้องไปที่โรงพยาบาลซึ่งก็ค่อนข้างแออัดแต่ถ้าไปอนามัยหรือว่ารพสต.ได้ก็จะสะดวกใกล้บ้านด้วยนะคะ